สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มังกร ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและเป็นการติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ อาจารย์โอเล่ทักจะเกิดวิกฤตใหญ่มากที่สุดในประเทศ อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัส วันนี้จะมาเปิดเรื่องราวชีวิต ต้องอยู่กับผีตั้งแต่เด็ก เห็นผีจนเป็นเรื่องปกติ แถมยังเคยโดนล้อว่าเป็นบ้า อีกทั้งยังเตือนวิกฤตการเงิน หลังสงกรานต์แบบที่ไม่เคยเกิดขึ้น และไม่เคยเห็นมาก่อน และเร็วๆนี้จะมีข่าวดาราโดนโกงครั้งใหญ่ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ จากนี้ไปจะมีอีกไหม คนที่มีชื่อเสียงในวงการจะเสียชีวิต อาจารย์โอเล่ตอบว่า ที่เคยทำนายเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ดวงดาวล้มหายตายจาก ร่วงหล่นจากท้องฟ้านภา มาสู่ดิน จะมีเหตุการณ์ประมาณนี้ ในบุคคลที่มีชื่อเสียงจะยาวไปถึงปี 2568 จะต้องระมัดระวังไม่ว่าจะเป็นสุขภาพเกี่ยวกับอุบัติเหตุ หรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะช่วงประมาณสิงหาคมอีกจะมีเกี่ยวกับบุคคลแนวหน้า บุคคลที่เป็นครูบาอาจารย์ที่เป็นนักการเมือง ตรงนี้น่ะจะเข้มข้นขึ้น ช่วงประมาณเดือนสิงหาคมเป็นต้นไป หมายถึงการจากไปใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าการล้มหายตายจาก คำถามถัดมาอาจารย์โอเล่ทำนายว่าจะมีดาราเลิกกัน ก็เลิกกันจริงๆใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าครับ คำถามถัดมาเหมือนอาจารย์โอเล่มองเห็นอนาคต อาจารย์รู้ได้ยังไง อาจารย์โอเล่ตอบว่า ใช้วิจารณญาณนะครับ มันจะมีอยู่3ประเด็น อันดับแรกเลย เชื่อในเซนส์ของตัวเอง แต่จะต้องกรองก่อนจริงๆนะครับ ผมก็ไม่ได้เชื่อนะ บางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้ แต่ที่ครูบาอาจารย์เขาสอนมา นั่นคือวิชาโหราศาสตร์ ด้วยส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งวิชาสถิติด้วย เมื่อมีการดลจิตดลใจ หรือมีสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่ขอเอ่ยพระนามก็แล้วกัน มาบอกมากล่าวบ้างส่วนหนึ่ง หรืออีกส่วนหนึ่งที่เอาไปคำนวณ คำถามถัดมา เดือน 7 ถึงเดือน 8 จะเกิดวิกฤตใหญ่มากในประเทศของเราใช่ไหม อาจารย์โอเล่ตอบว่าการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจ ขอใช้คำว่าโลกก็ได้ และเรื่องของการเงิน ทั้งภายในและภายนอกประเทศที่ไม่เคยเกิด ไม่เคยเห็นมาก่อน เปลี่ยนแปลงในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนก็ดี สกุลเงินก็ดี ที่พลิกฟ้าพลิกดิน ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เดือน 7 ถึงเดือน 8 เป็นต้นไป ต้องจับตาดู ติ๊กกลิ่นสี เจาะ3ลายเซ็น ลุงตู่ ลุงป้อม เสี่ยหนู ใครได้เป็นนายกรัฐมนตรี ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีความสามารถในวงการบันเทิง แถมมีข่าวว่าดูดวงแม่นยิ่งกว่าตาเห็นสำหรับติ๊กกลิ่นสี หรือชานรงค์ขันถี่เท้า ล่าสุดเจ้าตัวชอบทำนายทายทักลายมือลายเซ็น จนหลายคนบอกว่าแม่น งานนี้รายการคนดังนั่งเคลียร์ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 เลยขอเชิญตัวมาเปิดใจที่มาของการดูดวง พร้อมเปิดคำทำนายว่าหลังเลือกตั้งปี 66 ใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย ลายเซ็นคุณพิธาแบบนี้เป็นยังไง ติ๊กตอบว่าเขาเขียนตัวพีโยกขวาใช่ไหม เขาอ่อนไหว จะถามใช่ไหมว่าอย่างไร ก็ถือว่าใช้ได้นะ ไม่ได้น่ากลัวอะไร ท่าทางจะใหญ่โตไหมคนนี้ ติ๊กตอบว่าใช้ได้ครับ คำถามถัดมาต่อไปลายเซ็นคุณทักษิณชินวัตรแบบนี้เป็นยังไง ติ๊กตอบว่าเขาเกิด 26 กรกฎาคม วันอังคาร คุณทักษิณชินวัตรเขาไม่ได้เขียนพยัญชนะ เขาใช้เส้น เส้นเป็นตัวสัญญาณบอก เส้นตรง เส้นแนวตั้งกับแนวนอน คำถามถัดมาคนนี้ไม่มีทางรู้แน่ว่าใคร คนนี้ล่ะ ติ๊กตอบว่า ถ้าผมรู้ล่ะ เขาเกิดวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม ราศีมีน ลัคนาราศีมังกร อันนี้คือประยุทธ์จันทร์โอชา เขาเขียนปอปาโยกซ้าย เขาเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองมาก ท่านเพิ่งเขียนได้ตำแหน่งนี้เมื่อไม่นาน เมื่อก่อนไม่ได้เซ็นแบบนี้ พิธีกรก็พูดว่า อ๋อเหรอ ลายเซ็นนี้น่ะ เป็นคนเจ้าอารมณ์ไหม ติ๊กตอบว่าอย่าบอกว่าเจ้าอารมณ์ไหม เจ้าชะตาเป็นคนหยิ่งทะนง ในศักดิ์ศรี อาทิตย์แตะกับสามขัดแย้ง เวลาจะพูดก็จะแบบ ไม่เคยเห็นเหรอ เคยเจอเปล่า ไม่เคยเห็นหรือไง คำถามถัดมาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งไหม ติ๊กตอบว่าน่าสนใจ แต่ว่ามีอีกคนหนึ่ง เกิดราศีสิงห์ ลัคนาราศีเมษ รหัสหมายเลข 13 รหัสหมายเลข 13 ใครคะ คุณอุ๊งอิ๊งเหรอ ติ๊กตอบว่าผมก็บอกไปเฉยๆล่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ คำถามถัดมาถ้างั้น ฉันเอาอีกคนหนึ่ง ก็คือลุงป้อมเป็นยังไง ติ๊กตอบว่าลุงป้อมเกิด 11 วันเสาร์ เสาร์ทางกาลโยกเป็นอะไร ต่อไปเป็นธงชัย คำถามถัดมาตกลงลุงป้อมใช่ไหม ติ๊กตอบว่ามี 1 ประยุทธ์ วันอาทิตย์ที่ 11 มีนาคม 2 ลุงป้อม 11 วันเสาร์ อนุทินชาญวีรกูล 13 กันยายน วันพุธ 3 คนนี้ใช่ไหม ติ๊กตอบว่า ผมดูตัวเลขนะ เราจะไปทำนายทายทักถามว่าใครมีพลังมากกว่ากัน แต่ผมบอกว่าใครมาก็ดี คำถามถัดมาก็ดี หมดเลยใช่ไหม 3 คนนี้น่ะ ติ๊กตอบว่าทั้งหมด ถ้าใครขึ้นเป็นนายกน่ะ ดีหมด คำถามถัดมา พอดูออกแล้วล่ะ 1 กับ 3 ก็คือเสี่ยหนูค่ะ ติ๊กตอบว่าพูดไปเองนะ เปล่งวาจาไปเองนะ ผ่าดวงเมืองปี 2566 นายกม้ามืดมาแน่ เปิดคำทำนายผ่าดวงปี 2566 เกมชิงอำนาจไม่หยุด ลุ้นในลุ้น อยู่ๆจะมีนายกม้ามืดกอบกู้ชาติ เป็นคนที่ใครก็คาดไม่ถึง นายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภาหรือสว ให้สัมภาษณ์พิเศษกับทีมข่าวช่อง 8 ผ่าดวงเมืองประเทศไทย ปี 2566 ไล่ช่วงเวลาการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง2ช่วง คือต้นปีถึงกลางปี และกลางปีถึงปลายปี โดยครึ่งแรก ดวงจะอยู่ในอิทธิพลของดวงดาว คือราหูและมฤตยู ทับดวงเมือง และยังมีดาวพฤหัสเป็นอริกับดวงเมือง ซึ่งมีผลทำให้บ้านเมืองอยู่ในสภาวะขัดแย้ง บ้านเมืองยังไม่เข้าที่เข้าทาง ผู้มีอำนาจยังแข่งแย่งอำนาจเป็นศัตรู ประเด็นการเลือกตั้ง สรุปแล้วคนไทยจะได้เลือกตั้งในปี 2566 หรือไม่ นายวันชัยระบุว่าอำนาจเก่ากำลังจะหมดไป ไม่น่าจะเกินเดือนมกราคม น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงของผู้มีอำนาจ ซึ่งอาจจะเป็นไปในทางยุบสภาหรือเพื่อให้มีการเลือกตั้ง หรืออีกทางหนึ่งคือพรรคร่วมรัฐบาลอาจจะแสดงตนถอนตัว กลายเป็นปรากฏการณ์ช่วงโค้งสุดท้าย ซึ่งการสัมภาษณ์พิเศษนี้เกิดขึ้นก่อนจะมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองสำคัญทั้งส่วนของพรรคภูมิใจไทยและเรื่องของสองบิ๊กพี่น้องแยกกันเดินคนละพรรค คำทำนายที่น่าสนใจคือสววันชัยบอกว่าช่วงหลังพฤษภาคม มีคำทำนายว่าจะเป็นช่วงหลังเลือกตั้ง จะมีดวงดาวดีๆเข้ามาทับดวงเมือง ทั้งดวงอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส ดาวจันทร์ ทั้งทำให้ ดวงเมืองบ้านเมืองเริ่มมีคนดีเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมือง ซึ่งบอกเป็นนัยยะว่าประเทศไทยอาจจะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่ แถมมาแบบม้ามืดซะด้วย คนนี้ เป็นคนมีเสน่ห์ คนรักคนชอบ เป็นที่ยอมรับทั้งในและนอกสภา ผู้เชี่ยวชาญเตือนปีนี้เจอพายุ 29 ลูก สิ้นเดือนนี้ฝนตกหนักจากไต้ฝุ่นมาวา รองศาสตราจารย์ดร.เสรี สุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิต เผยข้อมูลผ่านทาง Facebook ส่วนตัว หลังประเทศไทยเข้าสู่หน้าฝนปี 2566 อย่างเป็นทางการ ได้มีการเตือนถึงผลกระทบจากซุปเปอร์ไต้ฝุ่นมาวา แต่ไม่เข้าไทยโดยตรง แต่ส่งผ่านทำให้ประเทศไทยมีฝนตกหนัก โดยเฉพาะ 28-29 พฤษภาคม 2566 พร้อมเผยข้อมูลที่น่าสนใจ ปีนี้ไทยจะเจอพายุ 29 ลูก ก่อนหน้านี้ 24 พฤษภาคม 2566 รองศาสตราจารย์ดร.เสรีโพสต์ข้อความว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นลูกแรกปีนี้กำลังมาคาดว่าไม่เข้าประเทศไทยแต่ส่งผลให้มีฝนตกมากขึ้นปลายเดือนนี้ ล่าสุด JTWC และ JMA คาดการณ์ว่าพายุไต้ฝุ่นมาวามีแนวโน้มพัฒนาตัวเป็นซุปเปอร์ไต้ฝุ่นประมาณวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคมนี้ เนื่องจากอุณหภูมิน้ำทะเลบริเวณดังกล่าวนั้นสูงถึง 29-30 องศาเซลเซียสทำให้มีการสะสมพลังงานความร้อน ไปเพิ่มให้กับพายุคาดว่ามีทิศทางการเคลื่อนตัวไปยังฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์และหมุนวนขึ้นไปยังทิศตะวันออกของเกาะไต้หวัน และตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นต่อไปซึ่งเมื่อพายุเคลื่อนตัวเหนือเส้นละติจูดที่ 220 วงเล็บเกาะไต้หวันซึ่งมีอุณหภูมิน้ำทะเลประมาณ 26-27 องศาเซลเซียสก็จะทำให้พายุมีกำลังลดลง ทำให้ช่วงปลายเดือนตั้งแต่ 28 พฤษภาคมประเทศไทยจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นทั่วทุกภาควงเล็บยกเว้นภาคเหนือก็จะทำให้เรานั้นได้น้ำต้นทุนเพิ่มขึ้นนะครับเตรียมขุดบ่อขุดสระสร้างฝายขนาดเล็กรอได้เลยครับช่วงต้นฝนและกลางฝนโดยเฉพาะเดือนสิงหาคมต้องรีบเก็บน้ำไว้ใช้ปลายฝนที่มีแนวโน้มจะลดลงจากปรากฏการณ์เอลนีโญ เกษตรกร จึงควรจะเฝ้าระวังติดตามสภาพอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งล่าสุด 25 พฤษภาคม 2566 รองศาสตราจารย์ดร.เสรีโพสต์อีกครั้งว่า เฝ้าระวังลมแรงและฝนตกหนักช่วงปลายเดือนนี้ ตามที่ได้คาดการไว้อิทธิพลของซุปเปอร์ไต้ฝุ่นมาวาทำให้ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นโดยเฉพาะช่วง 28-29 พฤษภาคมนี้ต้องระวังลมแรงและฝนตกหนักภาคใต้และภาคตะวันตกตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ พายุเข้าก็ได้น้ำแต่ก็มาพร้อมกับลมแรงและน้ำท่วมได้ในบางพื้นที่ที่เปราะบางปีนี้คาดการณ์ว่าจะเกิดพายุประมาณ 29 ลูกวงเล็บมากกว่าปกติ 3 ลูก